ถ้าตอบตลกที่สุดคือคาดหวังจะเรียนจบแค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าหนังมันมีฟังก์ชันประหลาด มัน challenge มากค่ะ ถ้าเราเป็นคนทำแล้วเราบอกว่าหนังเรามันยากสำหรับคนดู มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะต้องบอกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันยาก แต่ว่าเราว่าข้อดีอย่างน้อยอ่ะคนดูได้เห็นหนังอีกแบบที่เขาไม่เคยได้ดูมาก่อน เฮ้ยถ้าคุณอยากลองอ่ะคุณลองดู1ชั่วโมง17นาทีเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกคุณกับการดูหนังหรือมันอาจจะเฮ้ยฉันไม่ชอบหนังแบบนี้มันก็อาจจะช่วยทำให้เขา confirm ว่าแบบหนังแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางเขาแต่อย่างน้อยมันมีพื้นที่ที่เขาแบบได้เลือกดูแล้วนะอะไรเงี้ย เวลาที่เราฉายหนังในโรงหนังอะค่ะมันมีความกึ่งบังคับให้คนสามารถแบบเฮ้ยโฟกัสในสิ่งที่หนังมันพยายามจะเล่าเนาะแต่ว่าสตรีมมิ่งมันก็มีคุณสมบัติละกันหรือว่ามันมีฟังก์ชันที่คนดูสามารถเลือกได้อะแล้วมันก็มี option มากมายเนาะซึ่งพอหนังเราอยู่ในสตรีมมิ่งอะเราถือว่าเราเป็น option หนึ่งในอีกล้านอะในขณะที่ตอนที่ฉายในโรงหนัง option มันอาจจะน้อยกว่าคนที่เข้ามาดูเขาอาจจะมีความต้องการดูในอีกความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยหนังมันมาอยู่ในสตรีมมิ่งปุ๊บอะเราว่ามันอาจจะต้องการสิ่งที่มัน catch up ความรู้สึกเขาได้เร็วอะเหมือนเขาอาจจะอยากรู้เลยว่าถ้าเปิดมาใน5นาทีหรือ10นาทีมันมีอะไรที่มัน catch เขาได้บ้างไหมหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเขากำลังจะได้ดูหนังแอคชั่นเขากำลังจะได้ดูหนังดราม่าหรือกระทั่งแบบเลือกจากโปสเตอร์แล้วว่าอันนี้มันดราม่าหรือมันหนังรักแต่พอหนังเรามันเปิดมาด้วยแบบสวนยางเลยมันอาจจะมีความช็อกคือเขาอาจจะไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาอาจจะลองแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเวลาในการลองของเขาอะค่ะเช่นเฮ้ยถ้าผ่านไป20นาทีมันยังเป็นสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจอยู่อะแสดงว่าหนังเรามันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการพักผ่อนของเขาและที่น่าสนใจคือพอมันมาอยู่ในสตรีมมิ่งอ่ะมันมี feedback ที่มันต่างจากเวลาอยู่หนังในโรงคือคนมันเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยทุกสไตล์การดูหนังความคาดหวังของหนังมันก็จะต่างจากการที่เข้ามาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เข้าใจดูไม่รู้เรื่อง20นาทีแล้วทำไมไม่ไปถึงไหนเรื่องส่วนตัวจังทำไมถึงเป็นหนังได้นะอะไรเงี้ยคือถามว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ใช่เพราะเราก็ยังเป็นคนทำเหมือนเนอะบางทีเราอ่านคอมเมนต์มันก็ยังรู้สึกแต่ก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นแหละว่าก็อาจจะต้องมั่นคงกับสิ่งที่ทำตั้งแต่ตอนแรกว่าก็เราตั้งใจจะทำแบบนี้แหละ เพราะว่าหนังมันมีฟังก์ชันประหลาดหมายความว่าโอเคเราอาจจะถูกเทรนเนาะความเข้าใจบางอย่างในการดูหนังว่าเฮ้ยการดูหนังมันคือการพักผ่อนมันคือการที่เรามาอยู่ในโลกที่ในความเป็นจริงเราไม่ได้อยู่แล้วเราจะอยากจะหลุดเข้าไปในโลกเนี้ยแต่มันก็มีหนังบางประเภทที่พอเราดูแล้วมันทำให้เรานึกถึงเฮ้ยใครบางคนว่ะ เราอาจจะไม่ได้เคยสูญเสียใครบางคนแต่ว่ามันทำให้เราแบบเฮ้ยฉุกคิดคือมันไม่ได้มาเป็นโหหนังสอนว่าคุณจะต้องกตัญญูหรือคุณจะต้องคิดถึงคนที่มีบุญอะไรอย่างนั้นนะแต่หมายถึงว่าเฮ้ยมันมีห้วงเวลาหนึ่งที่เราได้จินตนาการในสิ่งที่มันใกล้ตัวมากๆความตายมันมาพร้อมกับเราตั้งแต่เกิดบางคนอาจจะ relate มากหน่อยในกรณีที่เฮ้ยเคยเจอเรื่องนี้มาอะไรเงี้ย ถ้าตอบตลกที่สุดคือคาดหวังจะเรียนจบแค่นั้นเลยค่ะคือมันเป็นแบบคือมันเป็นเหมือนจริงๆจุดเริ่มต้นโปรเจกต์อะมันคือว่าคือเราเป็นคนถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเก็บไว้เล่นๆอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยวันที่เรากำลังจะเรียนจบที่ตอนนั้นเรียนที่เยอรมันอะมันมีไอเดียที่เราอยากจะ connect กับแม่เนาะพอเราอยู่เมืองนอกแล้วแม่อยู่ไทยแล้วช่วงนั้นแม่ไม่สบายก็รู้สึกอยากทักทายอยากคุยกับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาที่มาเนี่ยนี่แหละมาเริ่มทำคือความคาดหวังมันคือแค่ได้ทำแล้วก็เริ่มแบบ สมัครไปตามแลบต่างๆได้ทุนมั่งได้เจอ mentor เจอนู่นเจอนี่จนกระทั่งได้ไปเจอพี่ใหม่ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์พี่ใหม่อโนชาตอนที่ไปแลบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มมาพัฒนาโปรเจกต์ร่วมกันคือเหมือนมันไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหมันจะกลายเป็นหนังที่ไปเทศกาลเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแน่ๆในตอนแรกแต่ว่าระหว่างทางมันก็เหมือนมี goal ใหม่ไปเรื่อยๆตอนแรกเราทำหนังสั้นโอเคไม่เป็นไรไปแลบนี้ต้องทำหนังยาวงั้นเราทำหนังยาวแล้วกันพอทำหนังยาวปุ๊บเฮ้ยลองส่งไปที่นี่ไหมแล้วมันก็ต่อยอดไปเรื่อยจนถึงแบบมันมาถึง Netflix ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย นครขีดสวรรค์คือจริงๆโปรเจกต์เนี้ยค่ะมันถ้าพูดติดตลกคือมัน pre ก่อนนี้แม่จะเสียมันมี material ที่เราเคยถ่ายแม่แหละมันก็ยังเป็นเรื่องแม่อยู่แต่มันเหมือนเป็นแม่ตอนเป็นอะแล้วช่วง casting มันก็แบบอ่ะคุณแม่เสียพอดีเราก็เลยแบบโอ๊ยเราทำไม่ไหวแล้วเราไม่อยากทำเราก็เลยกลับไปเยอรมันแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนแบบได้เขียนเรื่องสั้นเรื่องนึงที่ชื่อนครสวรรค์แต่ยังไม่มีขีดคือตอนนั้นมันเป็นเหมือนแบบเหมือนแม่เสียแล้ว 2-3 เดือนที่เราไม่ได้ทบทวนอะ แล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นว่าเฮ้ยนี่มันคือความรู้สึกเราเนอะที่มันโหมันตอนนั้นมันยุ่งงานศพมันไม่มีเวลามันนั่งร้องไห้เสียใจโอเคมันก็ร้องไห้แหละแต่มันไม่ได้แบบ วิฉันอยู่คนเดียวว่ะแล้วมันไม่มี แม่โทรหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคงั้นทำเรื่องนี้ดีกว่าก็เลยเป็นที่มาของนครสวรรค์แต่ไอการที่มันมีขีดตรงกลางมันคือเราก็ลองทำโปสเตอร์เล่นๆเนาะแล้วอยากลองทำเอ้ยมันสื่อสารในคำนี้มันเหมือน คนอยู่กับคนที่ไปเนอะแล้วมันก็แบบ มีอะไรมาคั่นตรงกลางแล้วรู้สึกว่าหนังเรามันน่าจะ capture อีกตรงกลางอันนี้แหละอะไรเงี้ย
แต่แกเก่งนะ แกไม่ร้องไห้เลยอะ
นคร-สวรรค์ก็เข้า Netflix อยู่ตอนนี้นะคะ ยังไงก็ลองฝากชมภาพยนตร์เรื่องนี้กัน หนังมันเป็นเรื่องความรู้สึกและชอบไม่ชอบก็ลองดูกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้การมี หนังหลายๆแบบให้คนสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วกันเรียนรู้หนังแบบใหม่ๆ แล้วเราว่าพอเปิดใจกับหนังใหม่ๆ มันอาจจะได้วัฒนธรรมในการดูหนังกับคนดูที่มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ